เด้อผู้ใดอยากกิน ตำบักตำนินน้ำสาวออกกับมาเด้อพี่น้อง คือตำบักแตงนะจ้ามึงนี่คักๆมึงโลดนี่ นี่จังสิ ยั่วๆเข้ากันก่อนบัดนี้ ยั่วๆยั่วๆ
โอ้ สวัสดีครับ ผมบ่าวแยมไอดินถิ่นอีสานครับผม
สวัสดีค่ะออดินที่อีสานจ้าพี่น้อง นี่สิพาพี่พาน้องมาเก็บบักตำนินจ้า เอาไปหยังวะติเอาไปกินกับป่น หมากมันได้พี่น้องแล้วก็เอาไปตำจ้า
นะครับมองหมากครับ
ขันหน่วยใหญ่มันสีสมๆบ่บ่ตำบ่ได้ดอกจ้าแต่ว่าขันผู้เสียไปผัดเนาะ ก็สิว่ามันขมมันหยังสิก็ เขาบอกว่าให้เอาไอ้แกะในมันออก แล้วก็ไปแช่น้ำเกลือให้มันเสียอ่อนเนาะพี่น้องเนาะมันจะบ่ขมจ้า อันนี้หน่วยนี้มันสีสมเนาะพี่น้องเนาะ พอได้อยู่เด้อล่ะ
นี่ครับพี่น้อง นี่กินได้ครับ กินดิบก็ได้ครับ เบาอย่ามาเซียวไปกินกับป่นครับออกกับป่นกบไป
นี่เห็นบ่
นี่เป็นคือบักแตงเลยนะครับ
นี่ไหมมันออกสีส้มๆจังซี่พี่น้องนี่ออกสีเหลืองๆสีเริ่มส้มแล้วจ้ะ นี่ตำบ่ได้ดอกมันส้มเอาหมู่รุ่นนี้พี่น้องนี่ นี่จังซี่
นี่ครับ พี่น้องครับเก็บครับวันนี้ครับ
คือบักแตงนี่แหละจ้ะ นี่จังซี่ก็ได้นี่
เก็บไปเรื่อยๆครับ อ๋อพาเก็บครับวันนี้ เก็บไปตำ
เดี๋ยวไปตำเด้อพี่น้องเด้อ
เก็บไปกินกับป่น วันนี้ก็ได้กบมาครับว่าจะป่นกบครับ
สาวออกก็พาพี่พาน้องมาเก็บหมักตำนิ่นจ้ะพี่น้อง ตำกินแซ่บๆเนี่ย
หมากสุกก็กินได้ครับหมากดิบก็กินได้
หยาดนกกันหยาดนกกัน
อันก็เก็บไปเรื่อยครับได้หลายหมากแล้วครับพี่น้อง พอไปออดได้หลายไป
ไก่ละจ้านี่
นี่ครับ
นี่นุ่นน้อยๆหลายอยู่พี่น้อง เอาไปตำ
เด้อพี่น้องกินบักตำนิน บักตำลึง อันนี้หมากสุก
มันสิมีไอ
หมากสุกนกกินแล้วครับ
อันนี้ตำนินตัวตัวแม่ได้อจ้ะนี่
หมากสุกกะหวานหวาน
นี่ตัวแม่ แล้วขันเป็นใบออกกัน มันสิอันนี้เป็นใบรูปสีหัวใจไหม
ใบแฉก
แม่นใบแฉกแต่ว่าตัวนั้นมันสิเป็นแบบ เป็นแฉกออกกันสามอันเนาะ มันสิเป็นตัวผู้
ต้นหมากตำนินก็เกิดตามธรรมชาติครับ อันนี้คอกไก่เบาแยมเนี่ยแหละครับพี่น้อง
สีหกแง่เด้อพี่น้องเพราะว่ามันเป็นของกินได้
<laughs> คอกไก่ บักตำนินก็ขึ้นนี่แหละครับเขียงามเลยครับ ฟังข้างในครับฟังในก็เป็น ใบยานางครับผู้ใด อยากเอาไปแกงกับหน่อไม้ก็เอาเด้อครับเด้อนี่ครับใบยานางเบาแยมก็งามงาม เป็นพุ่มอยู่เขียวเอเลียอยู่ครับ บักตำนินก็ยาวอุดดูดไปพี่ละครับโอ้ย เขียวเอเลี่ยไปตาม <laughs> คอกไก่เลยครับตะไคร่ไก่ เอาพอไป โอ้พอแล้วพี่น้องได้หลายแล้วครับ
ไป ตำ
มาพี่น้องตามครับนี่ครับ ครับ กำลังฝานขวนออกครับ
ปาดหัวปาดท้ายมันออกเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะมันสิขมฮะบ่
แม่นมันขม บางคนคันบ่อยากกินขมสิค่ะ เอาไปแช่น้ำเกลือ เอาในมันออกล้างออกดีๆแล้วก็ไปแช่น้ำเกลือ ก็ผัดได้คือกันนะพี่น้อง
ครับ กินกับปุ้นครับคือบักแตงหน่อยนะครับพี่น้อง
สาวออกก็สิเลือกหน่วย
หวาน
บ่แก่ปานใดจ้ะ เพราะว่ามันบ่ขมปานใด ตำ
ครับหน่วยง่ายๆกับผ้าเครื่องพี่น้องครับผ้าก่อนครับผ้าแล้วเขาจังตำ
ผ่าออกจ้ะมันจังตำง่าย อันนี้น้อยๆนั่นเขาจังตำเลยจ้ะ ผ่าออก จังเขาสิตำหมักแตงนี่แหละจ้ะพี่น้องรสชาติก็สิคล้ายๆกันเนาะ สิเริ่มตำแล้วจ้ามันนี่ก็สาวออกก็สิเริ่มตำแล้วพี่น้อง อืม ค่อยๆตำจ้ะใส่มันฟง ที่จริงก็อยากทุบเหมือนล่ะพี่น้อง แล้วทุบในครกนี่แหละ คล้ายๆบักแตงล่ะจ้ะ มาเด้อกินตำไอ้ตำนิ่นน้ำสาวอ้อเด้อจ้าตำนิ่นหรือตำรึงนี่แหละจ้า
พาพี่พาน้องมากินบักตำนิ้นนะครับ เอาอย่างนี้เนาะว่าอย่างกับสาวว่าพากินอย่างนี้เนาะติ <laughs>
เป็นยาละจ้า
เป็นยาอย่างไร
เขาบอกว่าเป็นเกี่ยวกับแก้มะเร็งก็ได้
อืม
ต้านมะเร็งแน่ฟันผุฟันหยังแน่ไปจั่งซี้ล่ะจ้าเบาหวานก็มีจ้าหน่วยสุกมันน่ะ ยามเวลาอั่น ไอเอาข้าวให้ไก่น้อยเป็ดน้อยสิก็มาเขาเอาใบตำนินมายองใส่ให้มันกินก็ได้ สรรพคุณหลายอย่างอยู่พี่น้อง
นะครับก็ตำแล้วครับเริ่มตำแล้วครับพี่น้อง
เออคือบักแตงนี่ล่ะจ้า
นะครับ
จะแซ่บบ่พี่น้อง น้ำปลาเด้อจ้าน้ำปลาพี่น้อง ต่อไปกับปลาร้าจ้า ผงนัวเนาะ น้ำตาล เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากกิน ตำบักตำนิ่นน้ำสาวออกก็มาเด้อพี่น้อง คือตำบักแตงนะจ้ามึงอีคักๆมึงโลดนี่นี่จังสิ ยั่วๆเข้ากันก่อนบัดนี้
มื้อนี้เมนูมานำเสนอพี่น้องครับ บักตำลึง
ซิมเหมือนกันนะ
บักตำนินเด้อ ผู้ใดบ่เคยกินกันมาเด้อครับเด้อพี่น้องมันกินได้อยู่ครับ
อืม
ว้ากินเป็นตาแซ่บซะละ
สุดยอดสุดยอด
น้ำลายไหลแล้วครับ บ่าวยำกันหิวข้าวแล้ว
มามาบัดนี้
อ้าวเสร็จแล้วครับพี่น้อง
ยั่ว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 
โอ้
เอาเห็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง
ตำบักตำนิน หรือตำบักตำลึง นี่ครับอันนี้บ่าวยำเสียไว้จะกินกับป่นครับ กินกับป่นกบ
มาเด้อจ้ามาเด้อ
ครับเมืองเมนูมื้อนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ตำบักตำลึงครับ
ตำลึงจ้า
ตำบักตำนิน นี่อันนี้หมากดิบครับกินกับแก้ว มีป่นกบ โอ้ย่างไก่ครับ น่องไก่อันนี้เนาะ
นี่ซุปหน่อไม้จ้า
ซุปหน่อไม้
อันนี้อึบไก่
ไก่ไก่
<laughs>
มาเลยครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับ
มาเด้อจ้า
บ่าวยามกินข้าวเที่ยงครับมื้อนี้ครับ
มาเด้อพี่น้องทางไกลทางไกลก็ได้ กินข้าวกับบ่าวยามสาวอ้อเด้อพี่น้อง
มาเลยครับพี่น้อง ซุปหน่อไม้
น้ำไม้ต้นเอามาเคียนเอามาเผา ตัดหัวตัดหางเอายางมันออกพี่น้อง อันที่ตำ
ก็ตำบักตำนิ้นครับ
ล้างน้ำดีๆทำผู้ใดสิพัดจังสิกะ ไอ้ทุบดีๆเอาในมันออกล้างน้ำแล้วก็ไปแช่น้ำเกลือให้มันอ่อนเด้อพี่น้องเด้อสิบ่ขม ผัดกินใส่หมูใส่หยัง ได้แล้วพี่น้อง
กินข้าวเที่ยงนะครับพี่น้องหิวข้าวแล้วครับ ป่นกบ ป่นกบครับป่นกบ อืม พอดีเลยครับ
ผักปลูกเองเลยพี่น้อง ตอนแรกว่าสิบ่ได้กิน มันแห้งคักโพด เดี๋ยวมันตาย อันนี้พอดีกับฝนมันลงมาใส่ มาเด้อ กินข้าวนำกันนะจ้า
ใกล้ตลาดครับ ซื้อมาจากตลาดเขาเจ้าย่างขาย มันไม่ได้เฮ็ดเองนะครับ ไก่
ขายเขาแล้วไปนอทางพุ่น ทางนี้ฝนบ่ตกหรอกพี่น้อง มิดซีรีแล้ว เขาก็เริ่มเหี่ยวแล้ว
ฝนทิ่มช่วงนะครับ สงกำกึ่มแต่บ่ตก สิมาอยู่มั้ง มันสง
แซ่บไว้
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
แซ่บคักครับพี่น้อง แซ่บคักแซ่บคัก หมดจานแล้ว
ไข่บักแตงคือแบบบักแตงข้าง ให้กินอะยำบ่เคยกินเด้พี่น้อง ถามว่าว่ากินได้อยู่ตินะบ่กินได้จั่งใดอยู่ฮะ เนื้ออ่อนๆไปเก็บกินเรื่อยอยู่
เบายำหัวจะเคยกินนะครับพี่น้อง ครั้งแรกเลยเนี่ยหัวจะกิน
ยอดมันก็กินได้อยู่แหมซะดอก
สำหรับคลิปตำบักตำนินมื้อนี้ครับขอฝากไว้สำนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องไอดินถิ่นอีสานครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าฝากกดตามกดติดตามช่องไอดินถิ่นอีสานด้วยจ้าช่องเบ้าแย้มกับสาวออเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเด้อจ้ากดไลค์กดแชร์ให้นำแน่
วันนี้เบ้ายำกับอ้อครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันคลิปหน้านะครับพี่น้องครับ เริ่มเอาไปกินนะครับ